ครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ กล้วยป่าด่างครับผมอายุ สิบหก วันนะครับเนี่ยครับใบที่สองก็เริ่มออกมาแล้วครับเนี่ยครับอย่างเช่นต้นนี้ครับก็มี ใบที่สองแล้วนะผมเนี่ยครับ อันนี้ก็อีกใบที่สองนะครับเนี่ยครับไอ้ที่น้ำแหลมนี่จะเป็นใบที่สองเขานะครับเนี่ยครับ อันนี้คือใบแรกนะครับนี่ก็ใบที่สองนะครับผมเนี่ยครับ ต้นนี้ก็ออกแล้วนะครับ ในกระถางมีอยู่สามต้นนะครับเนี่ยครับต้นนี้ครับ ใบที่สองนะครับ ชัดเจนเลยครับ เนี่ยครับต้นนี้ก็กำลังจะออกนะครับ ไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับ ใบที่สองก็จะออกแล้วนะผมเนี่ยก็จะออกแบบเต็มที่เหมือนใบนี้นะครับ ก็มีคนสอบถามกันมาเยอะนะครับ ว่าผมขาย ต้นเท่าไหร่นะครับ อยากขายยังไงนะครับ ก็ที่ผมคิดไว้นะครับ ผมจะขายต้นละพันนะครับสิบต้นนี้ครับต้นละพันนะครับ แล้วก็ อ่าตอนนี้นะครับไปรษณีย์ปิดนะครับผม ตอนนี้ก็คือไปรษณีย์ปิดนะครับ น่าจะเกิดจากโควิดนะครับ โควิดระบาดหนักครับ ก็ไปรษณีย์ขนส่งบางเจ้าก็ปิดนะครับ เนี่ยครับ ก็ที่ผมคิดไว้นะครับ อาเซตสิบต้นนี้นะครับ ผมจะขายต้นละพันนะครับ แต่ว่าเน้นย้ำว่าให้มารับเองที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะผม เนี่ยครับสิบต้นนี้นะผม เป็นกล้วยป่าด่างนะครับสิบต้นนี้นะครับ ถ้าจะมารับนะครับ ผม ว่างวันที่ สองนะครับผมวันที่สองเดือนหน้านะครับ ก็เหลือประมาณ แปดถึงเก้าวันครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณแปดถึงเก้าวันนะครับ ผมก็จะเอาเซตนี้นะผมจำหน่ายให้หมดเลยนะครับนี่ครับต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยมีอยู่สิบต้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยมีอยู่สิบต้นนะครับเซตนี้นะครับผม ก็วันที่สองนะครับ ถ้าใครสามารถมารับเองได้อยู่ที่อำเภอสอยดาวนะครับ ก็จะจำหน่ายไปต้นละพันนะครับเนี่ยในเซตนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับ ไปรษณีย์มันปิดนะครับผม เนี่ยครับเซตนี้ครับแล้วก็จะมีอีกสามต้นนี้ครับ สามต้นในกระถางนี้ผมก็จะเอาไว้ปลูกเองนะครับผมเนี่ยครับสามต้นนี้นะครับ ก็จะจำหน่ายแค่เซตนี้นะครับเนี่ยครับเซตสิบต้นนี้ครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยอยากเอาไปปลูกนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สิบต้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยแล้วก็เอาไป ปลูกนะครับผมที่จะไปตั้งต้นแม่นะครับเนี่ยเป็นกล้วยป่าด่างนะครับผม เดี๋ยวมันเป็นลายยังไงผมจะขึ้นให้ดูในวิดีโอนะครับว่า ลายที่ผมสั่งมาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้บอกก่อนครับว่า ผมได้มาจากการเพาะเมล็ดนะครับเนี่ยครับถ้าใครที่ติดตามก็จะเห็นการเพาะเมล็ดที่ผมเพาะแล้วก็เปิดแล้วก็ลงดินให้ดูนะครับ ทำคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยนะครับ อ่ากล้วยนี้นะครับได้มาจากจังหวัด ทางภาคใต้นะครับผม เนี่ยครับจังหวัดพัทลุงนะครับมีพี่คนหนึ่งแก ขายเม็ดให้นะผมนี่ครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับเพราะว่าแกไปเจอมาในป่านะครับผมแล้วแกก็เอามาขายเป็นลูกนะครับ นี่ครับ ก็เหลือรอดมาประมาณนี้นะผม ถ้าใครที่สนใจก็เหมือนกับที่ผมบอกนะครับว่าวันที่สองนะครับเป็นไปได้ก็มารับเองนะผม ผมจะว่างวันที่สองนะครับ วันที่สองเดือนหน้านะครับที่เห็นอยู่ก็คือต้นละพันนะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็ แอดแล้วก็ทักไลน์มานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะผม นี่ครับ เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะครับใบที่สองนะครับก็เริ่มจะมีด่างแล้วนะผมนี่ครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะเพราะว่า มันเป็นด่างแบบขาวๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งให้ดูนะครับทิ้งรูปมาให้ดูนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นสองต้นนี้ครับ ถ้ามองในกล้องไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าถ้ามามองเหมือนที่ผมมองนะครับจะเห็นเป็นเส้นๆนะขาวๆนะครับเนี่ยในใบนะครับ ครับก็จะมีอยู่สิบต้นนะครับ อีกประมาณสัก เจ็ดแปด วันนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ออกใบที่สองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นใบที่สามที่สี่นะผมเรื่อยๆนะครับ ถือว่าโตเร็วมากนะครับนี่อายุสิบหกวันนะครับ สิบหกวันนะครับผมเอาลงดินเมื่อวันที่เก้านะครับผม นี่ครับ แล้วก็ผมเห็นบางท่านนะครับเอาไปอบในในแก้วนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเห็นบางท่านอบอายุเท่ากันกับของผมนะครับก็ยังไม่โตเลยนะผมบางท่านก็ยังเป็นใบน้ำแหลมนี่อยู่เลยนะครับผมอบใน ในในขวดแก้วนะครับในในแก้วนะครับแก้วพลาสติกนะครับ สิบหกวันนะครับ ของผมเนี่ยครับสิบหกวันใบที่สองก็ออกแล้วนะผมถือว่าโตเร็วมากนะครับเอาลงดินได้สิบหกวันนะครับ แล้วตอนที่ผมเอาลงดินครับ อ่าตาหน่อก็ยังไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับขึ้นแค่นิดเดียวนะครับเนี่ย นะครับขึ้นประมาณนี้ผม ก็มีคนที่เพาะแบบผมแล้วขึ้นนะครับก็ดีใจด้วยนะครับก็มี คนมาคอมเมนต์นะว่าเพาะแบบผมแล้วขึ้นครับหลายคนนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นคอมเมนต์ให้ดูนะครับก็ก็ดีใจนะครับก็ที่เพาะขึ้นนะครับ การเพาะกล้วยนี่ก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับยิ่งเป็นกล้วยตานีนะครับตานีด่างนะครับเพาะยากมากนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้วยป่าเหมือนผมก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าผมเห็น ลองศึกษาดูในกลุ่มแล้วนะครับว่ากล้วยป่านะครับเพาะง่ายนะครับส่วนตัวผมผมก็เพาะง่ายนะครับกล้วยป่านะครับ อ่าที่ผมเห็นในกลุ่มนะครับที่เพาะกันไม่ขึ้นนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับน่าจะเกิดจากเมล็ดเลยนะครับผม เมล็ดอ่อนอ่อนมากครับอ่อนเมล็ดเป็นสีขาวนะครับตานีครับอ่อนแล้วก็ คือคนขายนะครับก็เข้าใจนะครับว่าอยากขายนะครับแต่ว่า ไม่มีจรรยาบรรณในการขายนะครับมาขายเมล็ดอ่อนให้กับลูกค้านะครับผมพอได้มาแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ ตอนมารีวิวนะครับก็คือรีวิวตอนที่มันงอกนะผมเอารูปมาแปะเฉยๆนะครับ มารีวิวตอนที่ มันงอกนะครับไม่รู้ว่าเพาะกี่ต้นครับถึงจะงอกได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เอามารีวิวนะครับว่า เพาะงอกจริงนะครับ แล้วก็มาขายให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าไปทำแล้วไม่งอกนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับผมว่าไม่เกี่ยวกับวิธีการนะครับผม เพราะว่าบางท่านก็เพาะงอกนะครับ วิธีการควบแน่นใส่ในกล่องนะครับ ใส่กระดาษทิชชู่นะครับ ก็เห็นหลายเจ้าที่เพาะงอกนะครับ ผมว่าเรื่องวิธีการน่าจะไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากสาเหตุหลักๆน่าจะเกิดจากเมล็ดนะครับผม นี่ครับเมล็ดที่ ไปซื้อกันมานะครับ แล้วก็ไม่งอกนะครับผม นี่ครับ ในกระถางนี้ก็ออกใบ ออกใบที่สองแล้วนะครับผมนี่ครับ เป็นกล้วยป่าด่างนะครับลายคล้ายๆฟลอริดานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็มีคนถามกันมาเยอะนะครับ สั่งจองกันมาเยอะนะครับ ก็ เป็นไปได้ก็ให้มารับเอานะครับผม นะครับ add ไลน์แล้วก็ มารับเอานะครับ อยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับผม ผมจะว่างวันที่สองนะครับ เดี๋ยววันที่สองเซตนี้ผมจะจำหน่ายให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับวันที่สองนะครับผม เนี่ยมีอยู่สิบต้นนะครับ อีกสามต้นนี้ผมก็จะปลูกเองนะผมเนี่ยครับสามต้นในกระถางเนี่ยครับ ก็จะจำหน่ายแค่สิบต้นนี้ครับ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ใครที่อยากได้ไป ปลูกนะครับ ก็ ต้นละหนึ่งพันบาทนะครับผมเนี่ยครับแต่ว่าต้องมารับเองนะครับ อยู่ที่อำเภอสอยดาวนะครับ